ครับวันนี้จะมาสาธิตการ ประหยัดพลังงานนะครับ การคิดค้นนะครับ การใช้ นะครับ เครื่องสูบน้ำนะครับ ซึ่งใช้ก๊าซ หรือแก๊ส แอล พี จี นะครับก๊าซหุงต้มนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับถ้าใช้น้ำมันจะมีการสิ้นเปลืองงบประมาณนะครับ สิ้นเปลืองมากไปกว่า นะครับ วันนี้นะครับก็เลยมาสาธิตนะครับ แล้วก็ทดสอบการใช้ ก๊าซ แอล พี จี ใช้กับ เครื่องยนต์เครื่องสูบน้ำนั่นเองนะครับ เครื่องสูบน้ำของ Honda นะครับผม นะครับ เครื่องสูบน้ำท่อสี่นิ้วนะครับ เครื่องอยู่ที่ ห้าจุดห้า นะครับ วันนี้นะครับเรามาดูกันว่าระหว่างน้ำมันกับก๊าซ แอล พี จี นะครับ ตัวไหนจะประหยัดกว่ากันนะครับ เพื่อช่วยเกษตรกรนะครับ ครับ ท่อส่งแก๊สนะครับ แอล พี จี นะครับ เข้าไปที่มิกเซอร์มิกเซอร์ปากคาร์บูเรเตอร์นะครับ วางท่อเข้าไป ครับถังน้ำมันไม่มีนะครับ ครับมีกรองอากาศท่อไอเสียนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ นะครับ ซึ่งเราไม่ใช้น้ำมันนะครับ ครับ นะครับเพิ่งเริ่ม การ นะครับสูบน้ำจากห้วยนะครับ เพราะว่าแรงมากๆถ้าเราจะนำเครื่องคูโบต้าหรือว่า ท่อใหญ่หรือท่อที่เรียก ชาวบ้านเขาเรียกว่าท่อส่งน้ำท่อสูบน้ำขนาดใหญ่นะครับนำคูโบต้าปั่น ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับบนเส้นทางหรือลำห้วยนะครับเราก็มี นะครับถ้าสูบน้ำทั้งวันทั้งคืนนะครับตัวนี้ช่วยได้นะ แอล พี จี นะครับ ก๊าซธรรมชาตินะครับสูบ ครับ ก็จะมีมิกเซอร์ปากคาร์บูเรเตอร์นะครับแล้วก็ วาล์วนะครับวาล์วแรงดันแล้วก็วาล์ว นะครับ นำไปใช้งานนะ นะครับ ตอนนี้กำลังเป็นการทดลองนะครับว่าอย่างไหนจะดีกว่าระหว่างน้ำมันกับแก๊ส แอล พี จี นะครับ